สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำการบันทึกการชำระภาษีบุหรี่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเข้ามาที่เมนูบันทึกการชำระภาษีบุหรี่ ที่เมนูชำระภาษีบุหรี่ ก็จะมีขั้นตอนการบันทึกการชำระภาษีบุหรี่อบจนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการสร้างแบบฟอร์มชำระภาษีบุหรี่ ก็มาที่เมนูสร้างแบบฟอร์มชำระภาษีบุหรี่ค่ะ เลือกบริษัทชำระแทน สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นบริษัท Philip Morris จากนั้นก็ให้เลือกร้านค้า สำหรับกรณีนี้เป็นการบันทึกข้อมูลครั้งแรกก็จะยังไม่มีข้อมูลร้านค้านะคะ ก็จะทำการเพิ่มข้อมูลร้านค้า ก็คือมาคลิกที่ปุ่มสีม่วง จัดการข้อมูลร้านค้า จากนั้นให้เลือกเพิ่มร้านค้า กดปุ่มสีเขียว ค้นจากร้านจำหน่ายบุหรี่ไทย อันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็น ค้นหาคำว่าเรือง อุ๊ย สมมุติเราเลือกเป็นร้านสมัยรุ่งเรือง จากนั้นคลิกใช้ข้อมูลร้านค้าที่เลือก ก็จะปรากฏข้อมูลของร้านค้า ทั้งชื่อร้านค้า ชื่อเจ้าของร้านค้า และที่อยู่ร้านค้า ก็อย่าลืมตรวจสอบนะคะว่าเลือกจังหวัดหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เลือกก็เลือกจังหวัดที่ของร้านค้านะคะ อันนี้เป็นการทดสอบนะคะ ก็จะเลือกเป็นเดโมก่อน ใส่อำเภอ ตำบล รหัสไปรษณีย์ เมื่อกรอกครบแล้ว ก็เลือกบันทึกข้อมูลการเพิ่มร้านค้า คลิกโอเค จากนั้นเราก็จะไปดูว่าข้อมูลที่เราทำการเพิ่มร้านค้าเข้าไป เข้ามาหรือยัง มาเลือกที่เมนูร้านค้าในจังหวัด ก็จะแสดงข้อมูลที่เราทำการเพิ่มเข้าไป หากเราต้องการเพิ่มร้านค้าอีก ก็มาคลิกที่เมนูเพิ่มร้านค้า อันนี้จะเป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดหากเราค้นหาแล้วไม่มีข้อมูลร้านค้า ก็ทำการบันทึกโดยตรง อันนี้จะยกตัวอย่างเป็นชื่อร้านค้า A ชื่อเจ้าของร้านค้า A ที่อยู่ก็ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สมมุติไปก่อน เลือกจังหวัดเป็นเดโม อำเภอ ตำบล กรอกข้อมูลให้ครบ จากนั้นก็เลือกบันทึกข้อมูลการเพิ่มร้านค้า กดโอเค แล้วก็มาตรวจสอบในร้านค้าในจังหวัด ก็จะมีร้านค้าที่สองเข้ามา เดี๋ยวอันนี้เราจะเพิ่มเป็นสักสามร้านนะคะ ร้านค้า B ก็เลือกเป็น อำเภอ ตำบล รหัสไปรษณีย์ ก็ทำการบันทึกข้อมูลการเพิ่มร้านค้า โอเค ก็จะได้ข้อมูลที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีสามร้านค้าด้วยกัน เมื่อเราเพิ่มข้อมูลครบแล้วก็ทำการปิดหน้าต่าง จากนั้นข้อมูลที่เราทำการเพิ่มบันทึกข้อมูลร้านค้าเข้าไปนะคะ ก็มาเลือกที่ เลือกร้านค้า ข้อมูลนั้นก็จะมาแสดง เมื่อกี้มีสาม ร้านค้านะคะ ที่บันทึกเข้าไป เราก็เลือกร้านค้าก่อน ทำการกดเพิ่มร้านค้าที่เลือกในรายการ อันนี้เราจะเลือกเข้ามาสักสองราย เมื่อครบแล้ว เราก็ทำการบันทึกแบบฟอร์มชำระภาษี โอเค บันทึกแบบฟอร์มการชำระภาษีเรียบร้อย ต่อมาให้เลือกเมนูชำระภาษีบุหรี่ ก็จะพบว่าแบบฟอร์มที่เราทำการบันทึกข้อมูลเข้าไปเมื่อกี้ก็เข้ามาแล้วนะคะ เป็นแบบฟอร์มชำระภาษีบุหรี่ หากเราต้องการแก้ไขแบบฟอร์มก็ให้กดที่ปุ่มแก้ไข อย่างเช่นเราต้องการจะเพิ่มร้านค้าเข้ามาอีก ก็กดเลือกร้านค้า เราจะเพิ่มร้านค้า B กดเพิ่มร้านค้า แล้วทำการบันทึกแบบฟอร์มชำระภาษี กดปุ่มโอเค ดูรายละเอียดการบันทึกการชำระภาษี ก็จะพบว่า มีร้านค้าทั้งหมดสามร้าน ก็เป็นการจบการสร้างแบบฟอร์มการชำระภาษี